เข้าเมืองมาแล้วทำงานอะไรอีก rate งานที่นี่คือว่าสูงสูงมากสูงกว่างานปกติที่ผมทำคือคิดแบบตอนนั้นก็ไม่รู้ทำอะไรงานฟาร์มก็คือกำลังจะเดี๋ยวต้องกลับไปทำอีกแล้วทุกคนณวินาทีนั้นก็ตัดสินใจนะบินคืนนั้นทันทีทุกคนแต่ทุกคนผมมาผมยังไม่ได้ทำงานครับผม สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัตนะครับวัยรุ่นออสเตรเลียทุกๆคนนะครับมาพบกับช่อง Porplew กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับมาพบกับวัยรุ่นขี้เล่านะครับผมก็หลังจากที่ผมลงคลิปทำฟาร์มรีวิวเรื่องรายได้อะไรไปแล้วนะครับก็มีคนถามอ้าวเข้าเมืองมาแล้วทำงานอะไรอีกเดี๋ยวมารีวิวให้ละกันนะครับตอนนี้คือผมทำสองงานครับทุกคนก็คือมีงานหลักแล้วก็งานเสริมนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปก่อนครับว่างานหลักที่ผมทำตอนนี้คือได้มายังไงนะครับสำหรับงานหลักนะครับจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำที่นี่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นก่อนนั้นที่ผมมาเมลเบิร์นแรกๆนะครับผมได้มีโอกาสเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งก็เป็นคาสิโนยักษ์ใหญ่ที่สุดนะครับถือว่าใหญ่ที่สุดของเมืองเมลเบิร์นเมืองนี้นะครับทุกคนถ้าพูดชื่อนะครับทุกคนก็รู้จักแน่นอนนะครับใครที่มาเมลเบิร์นหรือว่าอยู่เมลเบิร์นรู้จักแน่นอนครับเป็นคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้ละกันนะครับทุกคนซึ่งก็เป็นคาสิโนแหละครับถ้าเป็นที่ไทยนะครับก็น่าจะผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าที่นี่ก็คือถือว่าถูกกฎหมายนะครับทุกคนก็เลยแบบอยากลองก้าวเข้ามาในธุรกิจนี้นะครับตอนอยู่ควีนส์แลนด์นะครับผมทำงานฟาร์มมาหกเดือนทุกคนถือว่ามันเป็นจุดอิ่มตัวแล้วครับทุกคนตอนนั้นผมก็เลยสมัครเข้ามาทุกคนก็คือไม่รู้ว่าสมัครยังไงไม่รู้ว่ามีคนไทยไม่มีใครบอกไม่มีใครอะไรเลยคือคิดว่าตัวเองอยากทำทุกคนก็เลยแบบสมัครในเว็บของเขานะครับก็ใส่เรซูเม่ใส่อะไรเข้าไปนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเฮ้ยเขาก็โทรมาสัมภาษณ์ทุกคนก็คือเป็น pre screen เริ่มต้นก็คือเขาสัมภาษณ์ในโทรศัพท์ตอนนั้นคือผมพักช่วง smoko อยู่ตอนที่ทำงานฟาร์มทุกคนก็เขาโทรมาทุกคนก็แบบมีสัมภาษณ์แบบเยอะเลยทุกคนว่าอ่าเคยทำงาน hospitality มาหรือเปล่าเคยมาที่นี่ไหมรู้ไหมว่าธุรกิจนี้ทำอะไรอะไรเงี้ยข้อมูลเบื้องต้นนะครับทุกคนถามชื่อถามประสบการณ์ทำงานนะครับผมประมาณนี้นะครับที่เขาถามก็เกือบครึ่งชั่วโมงได้ทุกคนและหลังจากนั้นทุกคนเขาก็นัดสัมภาษณ์ตอนนั้นคือยังไม่ได้เตรียมตัวออกจากงานฟาร์มเขาบอกอีกสามวันมาสัมภาษณ์ได้ไหมเราก็อึกอักแล้วเอาสรุปคือกูจะต้องไปหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยทุกคนขออนุญาตพูดกูนะครับอาอาจจะเป็นคำไม่สุภาพให้มันแบบมีอรรถรสในการเล่าเนาะก็เอ้ากูจะต้องไปแบบสามวันเลยเหรออะไรเงี้ยคือคิดแบบตอนนั้นก็ไม่รู้ทำอะไรงานฟาร์มก็คือกำลังจะเดี๋ยวต้องกลับไปทำอีกแล้วทุกคนก็เอายังไงดีก็โอเคโอเคโอเคเขาก็ส่งรายละเอียดมาอีเมลทั้งหมดตอนนั้นยังเอองงๆอยู่ทุกคนณวินาทีนั้นก็ตัดสินใจนะบินคืนนั้นทันทีทุกคนแบบลาออกอะไรก็คือไม่ได้ลาออกเลยครับคือหนี ไม่ใช่หนีสิ ก็ออกจากโฮสเทลมาเลยโฮสเทลก็ออกแบบโดยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวล่วงหน้าทุกคนค่าบงค่าบอลก็ทิ้งไปให้หมดนะครับผม แล้วก็เรื่องงานก็คือเพิ่งแจ้งตอนนั่งรถไฟ แล้วก็ก่อนที่จะบินมาเมลเบิร์นนะทุกคนเพิ่งแจ้งลาออกจากงานทุกคนเขาก็ช็อกกันหมด ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรทำนะครับ ก็คือเป็นการย้ายที่แบบฉุกละหุก แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย ทุกคนต้องกรอกเอกสารต้องเตรียมทุกอย่างเตรียมการสัมภาษณ์งานทุกคนแบบไม่รู้ว่าที่นี่เขาทำยังไงนะครับ ที่นี่เขาจะอาจจะเรียกเรียกสัมภาษณ์ว่าเป็น meeting ทุกคนก็ meeting นะครับคือเหมือนประชุมก็คือเอาผู้เข้า candidate ทั้งหมดผู้เข้าร่วมสัมภาษณ์มานั่งฟัง introduction ของบริษัทนะครับว่าเป็นยังไงเรื่อง rate เป็นยังไงสวัสดิการเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีสัมภาษณ์กับอ่า manager เลยณตอนนั้นทุกคนก็หลังจากนั้นไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ทุกคนเขาก็โทรมาทุกคนก็ congratulations นะครับ คุณได้รับนะครับ job offer จากทางบริษัทแล้วนะครับทุกคนแต่ทุกคนผมมาผมยังไม่ได้ทำงานครับผมก็ที่นี่นะครับเขาต้องตรวจ police check ทุกคนเพราะว่าตรวจสอบประวัติทุกอย่างครับทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ออสนะครับว่าคุณไปที่ไหนมาบ้างอยู่ที่ไหนมาบ้าง สิบ ปีทุกคน ซึ่งอันเนี้ยทำให้มันช้าทุกคนล่าช้ามากนะครับบางคนนะครับเท่าที่ผมศึกษามาก็คือคนไทยที่เนี่ยอาจจะต้องประมาณ หนึ่ง เดือนแหละครับทุกคนกว่า process ตั้งแต่การเริ่มต้นการสัมภาษณ์การรอ police check รอเอกสารต่างๆสำเร็จเรียบร้อยประมาณ หนึ่ง เดือนครับทุกคน แต่ว่าทุกคนไม่รู้ว่าผมโชคดีอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาอาจจะต้องการคนก็ได้นะครับ ก็คือเขาให้ผมไปทำงานก่อน ทั้งที่ police check ยังไม่เสร็จทุกคน เออผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาอะไรยังไงทุกคน เพราะว่าของคนอื่นอ่ะคือของเขาอาจจะเลย สอง อาทิตย์ไปแล้วถึงจะให้ทำงาน แต่ของผมคืออาทิตย์วันที่เขาติดต่อมาปุ๊บสักพักอีกไม่กี่วันเขาก็ติดต่อมาอีกบอกว่าเนี่ยเรารู้นะว่าเราต้องรอ police check ของคุณ ก็คือ police check ก็คือใบรับรองความประพฤติของตำรวจ ซึ่งต้องรอจากไทยอะครับทุกคนมันต้องใช้ระยะเวลานะแต่ว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับก็ทางบริษัทจะเป็นคนตรวจสอบเองทั้งหมดเราแค่กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดไปให้นะครับแล้วเขาก็จะไปตรวจสอบเอง แล้วเขาก็เลยให้เราไป fitting ชุดก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไป induction เลยนะ induction ที่แบบเข้าทำงานกับทางบริษัทนะผมก็ถือว่าเร็วเร็วมากทุกคนก็เอ๊ะไปถามคนอื่นที่เขามาสมัครที่นี่นะครับอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นเนาะเขาแบบอุ้ยบางคน หนึ่ง เดือนแล้วยังไม่ได้ roster สองอาทิตย์กว่าจะได้อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าของผมคือเร็วมากนะครับอ่ะเดี๋ยวขอพูดเรื่องสวัสดิการก่อนนะครับผมก็สวัสดิการนะครับที่ผมชอบมากที่สุดคือบุฟเฟ่ต์นะครับที่นี่เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนคือบุฟเฟ่อาหารละลานตาทุกคนปกติก็คือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมี สาม shift นะครับผมก็คือเช้าบ่ายแล้วก็ overnight ก็คือแบบกะดึกนะครับข้ามคืนเนาะก็คืออาหารจะเปลี่ยนไปต่อทุกคนมีทั้งผลไม้มีขนมมีไอติมโอ้ยมีทุกอย่างครับอันนี้คือผมชอบมากคือเมื่อเปรียบเทียบกับการทำงานฟาร์มทุกคนงานฟาร์มคือต้องทำอาหารเอง สาม มื้อ แต่ว่าที่เนี่ยคือเมื่อเข้าทำงานหนึ่ง shift นะครับก็จะสามารถเข้า ห้องอาหารได้ หนึ่ง ครั้งทุกคน ซึ่งเราสามารถทานอะไรก็ได้ และที่สำคัญนะครับสวัสดิการอีกอย่างนึงคือพักเบรกทุกคน สี่สิบห้า นาทีเกิดมาไม่เคยเจอครับทุกคนก็คือทำงาน แปด ชั่วโมง แต่ว่าให้พักเบรก สี่สิบห้า นาทีเทียบกับว่าเราทำงานแค่ เจ็ด ชั่วโมงกับอีก สิบห้า นาทีทุกคน คือที่อื่นนะครับ lunch เขาจะประมาณแค่ สามสิบ นาที แต่ที่นี่คือดีมากครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สาม ทุกคนสวัสดิการที่ผมชอบคือมีชุดให้ฟรีซักฟรีนะครับทุกคนเราแค่เอาตัวเราไปทำงานครับเปลี่ยนชุดก่อนเข้าทำงานก็ประมาณ สิบห้า นาที ก็เดินเข้าไปทำงานก็ทันทุกคนชุดนี่คือแบบโอ้แต่งองค์ทรงเครื่องแบบเต็มที่ทุกคนจะเปื้อนยังไงก็ได้นะครับแค่เสร็จแล้วก็คือโยนเข้าช่องที่เขาเออจะเอาไปซักครับทุกคนนั่นแหละครับก็ถือว่าสวัสดิการดีครับทุกคนอันนี้ที่ผมชอบนะอ่ะมาถึงเรื่องเนื้อหางานที่ผมทำครับตำแหน่งของผมนะครับชื่อว่า Kitchen Steward ถ้าเป็นภาษาไทยจะเรียกว่าสจวตละกันก็คือทำหน้าที่ทุกอย่างในครัวทุกคนก็คือเป็น assistant ก็คือเป็นผู้ช่วยอ่าช่วยเชฟด้วยแต่ว่าหลักๆของเราคือล้างจานทุกคนแต่ทุกคนล้างจานที่นี่นะครับผมใช้เครื่องทุกคนก็คือเราก็จะมันจะมี tray ทุกคนก็คือเราจะเอาถ้วยจานก็ใส่ใส่ใส่วางเรียงแล้วก็ยัดเข้าไปเครื่องนะครับเครื่องก็จะ operate อัตโนมัตินะเสร็จแล้วก็เอาจานที่มันเสร็จแล้วก็คือเอาไปวางกลับไปที่เดิมครับก็คือหลักๆคือถ้างานมันเยอะจริงๆอ่ะก็คือเราจะได้ล้างอย่างเดียวแต่ถ้าว่างนะครับทุกคนก็ clean เครื่องนะผมก็เช็ดเช็ดถูๆไปช่วยเชฟไปเอาของบ้างไป pick up ของขึ้นอยู่กับว่าบางวันเชฟจะสั่งให้เราทำอะไรแล้วก็ต้องทำตามนะครับก็คือเชฟเป็น manager ของเรานั่นเองครับผมก็คือจะเป็นงานที่นอกเหนือจากงานล้างจานนะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้ถ้าถามว่าหนักไหมก็บางทีก็หนักถ้าลูกค้าเยอะใช่ไหมเพราะลูกค้าสั่งเยอะเชฟก็ทำเยอะของก็จะมีเยอะแต่ถ้าวันไหนที่มีน้อยนะครับผมก็จะสบายนะครับก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่าถ้าสวัสดิการแบบนี้แล้วก็งานแบบนี้นะครับก็ลองชั่งใจดูนะครับว่าอยากทำกันหรือเปล่านะครับใครไม่อดทนจริงๆนะครับก็ยังไม่อยากให้เข้ามาทำงานเป็น Kitchen Hand เท่าไหร่นะครับเฮ้ยจริงๆงานนี้เป็น pathway นะครับไปสู่เชฟอืมเพราะว่าหลายๆคนมาที่นี่นะครับเพื่อที่จะเป็นเชฟเอ๊ะเห็นไหมเห็นไหมก็คือเราต้องอดทนนิดนึงนะครับกว่าจะได้เป็นเชฟนะครับอันนี้เชฟในกรณีที่ยังไม่ได้เรียนหรือว่าเรียน cookery อยู่นะครับก็สามารถมาทำงานตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าถ้าคนที่เข้าตา head chef จริงๆอ่ะเขาก็จะเอาแบบดันให้เราไปเรียน ซึ่งที่เนี่ยเขาก็จะมีโรงเรียนเชฟด้วยนะครับผมก็ดันแล้วก็สามารถเป็น pathway ไปสู่เชฟในอนาคตได้สำหรับงานของผมก็มีประมาณนี้นะครับผมอ่ะมาดูเรื่อง rate ละกันนะครับผมช่วงแรกนะครับตัว rate ของผมนะครับก็คือจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุด something ครับจำไม่ได้ ยี่สิบเจ็ด ปลายๆละกันนะผมช่วงยังไม่ผ่านโปรละกันนะครับก็คือจะได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดนะผมหลังจากผ่านโปรแล้วนะครับก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับก็ทำแป๊บเดียวทุกคนเพราะว่ามันทำงาน ห้าหก วันแป๊บเดียวก็ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับก็ได้ปรับ rate เป็น ยี่สิบเก้า จุดปลายๆจำไม่ได้นะครับก็คือประมาณ สามสิบเนี่ยแหละเออถือว่าเยอะนะครับทุกคนอันนี้คือ rate ของผมเป็น part time ถ้า rate part time full time ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็น rate ของ casual นะจะอยู่ที่ประมาณ สาม สิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับงานทั่วไปงานร้านอาหารทั่วไปที่นี่ถือว่าจ่ายสูงสูงมากนะครับทุกคนถ้าใครอยากลองมาทำก็ลองมาทำดูนะครับผมอ่ะสำหรับงานหลักของผมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูงานรองกันดีกว่านะผมซึ่งงานรองผมก็ดีไม่แพ้กันครับผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่างานรองของผมนี่อ่าตอนนั้นที่ได้มานี่คือได้มาแบบงงๆทุกคนก็คือไปดูในกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยเขาก็รีวิวว่างานที่เนี่ยมันโอเคนะครับงานรองเนี่ยของผมผมทำ under บริษัทบริษัทหนึ่งนะผมก็ที่ชื่อว่า Sidekicker ละกันขออนุญาตบอกชื่อนะผมก็เป็นคล้ายๆแอปกดงานทุกคนถ้าเปรียบเทียบกับไทยมันจะมีแอป ไลน์ Man ทุกคนก็คือถ้างานเด้งขึ้นมาแล้วแบบเอ้ยเราเวลาว่างเราก็กดเข้าไปแบบนั้นเลยทุกคนก็คือเหมือนคล้ายๆกดรับงานอ่ะก็คือเขาก็จะมีแบบอ่าหลายๆบริษัทหลายๆโรงแรมครับประกาศตามหาคนในแอปเนี่ยเราก็แค่ไปกดรับงานในแอปปุ๊บหลังจากนั้นเราก็ไปทำงานตามช่วงวันเวลาที่เราเลือกไว้ก็จะมี rate บอกให้หมดเลยนะผมว่าวันเนี้ยคุณไปทำสมมติวันเสาร์คุณก็จะได้ rate วันเสาร์นะครับ rate สี่สิบดอลลาร์ต่อชั่วโมงก็กดเข้าไปแล้วก็ต้องรอทางโรงแรม approve นะครับเขาจะรับเราหรือเปล่านะผมก็ประมาณนี้นะครับเวลาทำงานเสร็จเขาก็จะมี rate มาให้ว่าเนี่ยหนึ่งถึงห้าดาวล่ะเขาจะให้เราเท่าไหร่สมมติห้าดาวใช่ไหมแล้วก็โอเคส่วนใหญ่ผมก็จะได้ห้าดาวนะครับผมต้องทำให้ดีครับเพราะว่างานแบบนี้เขาก็จะมีประเมินเราด้วยมีคอมเมนต์เราด้วยนะครับสมมติถ้าเราทำดีเขาก็อาจจะเลือกเราเป็นแบบคนต้นๆบางทีมีตำแหน่งเดียวนะครับเขาก็อาจจะเลือกเราก็ได้อะไรเงี้ยครับผมก็ตั้งใจทำงานครับเป็นงานส่วนใหญ่ที่ผมกดรับงานก็คือเหมือนเดิมครับทุกคนก็ kitchen hand ล้างจานครับก็ฉีดๆแล้วก็เอาไปใส่เครื่องแล้วก็เอาเก็บแต่ว่าสิ่งที่ดีของงานนี้ก็คือมัน flexible ทุกคนมันยืดหยุ่นให้กับเราสมมติเราว่างวันเสาร์อาทิตย์อยากทำงานก็ลองเลือกกดงานวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของตารางงานเนาะที่ผมชอบแต่ว่างานบางทีมันก็มีน้อยทุกคนบางงานที่เราอยากได้เอ้ยกดไปเขาไม่รับก็มีนะครับผมสำหรับเรื่อง rate ทุกคนผมขอบอกได้เลยนะครับว่า rate งานที่นี่คือว่าสูงสูงมากสูงกว่างานปกติที่ผมทำผมกล้าบอกได้เลยนะครับก็คือเริ่มต้นที่ผมรับก็คือ rate สามสิบ มากที่สุดที่ผมเคยได้เท่าไหร่ สี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อชั่วโมงคิดดูทุกคนก็คือ rate วันอาทิตย์นะครับผมถ้าได้ สี่สิบแปด นะบางวันผมทำวันเดียวผมได้เกือบ สี่ร้อย หรือว่า สี่ร้อย เลยนะครับทุกคน rate สี่สิบแปด ถือว่าเยอะเยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับ skill ที่ผมมีซึ่งผมไม่ได้มีใบ cert หรือว่าไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมาเลยนะครับแค่ไปล้างจานเท่านั้นนะผมอันนี้ถือว่าดีมากผมไม่รู้ว่าจะเขาเรียกว่าอะไรจะเอาคำไหนมาบรรยายแล้วทุกคนแต่ว่าต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์คนจะเข้าร้านเยอะซึ่งงานเราก็จะเยอะทุกคนส่วนใหญ่ที่เขาไม่ค่อยทำวันอาทิตย์กันนะครับแล้วแบบหาคนยากนะผมก็ก็นี่แหละครับงานมันก็จะหนักนิดนึงเมื่อเทียบกับวันปกติอันนี้ก็คือถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับคนที่ดูอยู่ทางเลือกหนึ่งให้กับคนที่สนใจอยากมาทำงานตรงนี้นะครับเพราะว่างานสองที่ผมทำเนี่ยมันมันเป็นงานอิสระเนาะคือเราว่างวันไหนเราก็กดนะครับว่างวันไหนก็ทำนะผมก็อาจจะไม่ได้คงที่เท่าไหร่เมื่อเทียบกับงานหลักนะครับปกติผมก็ทำแค่งานหลักนั่นแหละครับผมก็ งานรองก็เอาไว้ทำขำๆนะครับทำไว้เอาจ่ายค่าห้องแล้วกันนะครับ ปกติค่าห้องผมก็ ร้อยแปดสิบห้า ดอลใช่ไหมทำหนึ่งวันแป๊บเดียวนะครับ ก็ถือว่าจ่ายค่าห้องได้แล้วนะครับ แล้วก็งานหลักก็เอาเอาไว้เก็บตังค์นะครับเก็บตังค์ก็ลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากลองมาทำแบบผมนะครับ หรือว่าอยากจะลองไปทำอย่างอื่นก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาแชร์ประสบการณ์ของผม ที่ผมทำได้จริงๆนะครับ ไม่ได้โกหกอะไรเลยนะครับ ถ้าใครอยากลองมาทำก็มาทำได้นะครับ แต่ก็ต้องอดทนนิดนึงนะผมก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับการรีวิวประสบการณ์ทำงานของผมนะครับ ในการย้ายมาเมลเบิร์นครั้งแรกนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเยอะนะครับทุกคน ถ้าใครที่มีความรู้หรือว่ามีอะไรแนะนำก็บอกผมได้นะครับ อันนี้คือผมรีวิวตามจริงที่ผมเจอมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจ่ายยังไง rate เท่าไหร่อะไรครับ แต่ว่านี่คือสิ่งที่ผมได้นะครับ คือผมได้ก็เกิน สามสิบ ดอลลาร์ต่องานทุกงานเลยนะครับ ก็คือมากกว่างานฟาร์มที่ผมเคยทำมาทั้งหมดเลยนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้กับวัยรุ่นออสเตรเลียคนนี้ด้วยนะผม ถ้าใครอยากดูคลิปสนุกๆนะครับ ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ